รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Food feed.
คุณติวดิษยา
ค่ะ
หน้าร้อนแบบนี้เนี่ย เราไปทำอะไรคลายร้อนกันมาแล้วบ้าง
ที่จำได้นะก็จะมีไปทานไอศครีม
อืม ใช่
ไปเดินห้าง
ไปเล่นน้ำ
เออ
ไปอัปเดตเทรนด์ต่างๆเทศกาลดนตรีก็ไป
ใช่ อ้อ
โอ้โห ไปเยอะนะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรให้เราทำในหน้าร้อนแบบเนี้ยไม่เหลือแล้วนะ
ไม่จริง ไม่จริง ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่ผมเชื่อว่าชาวต่างประเทศทุกคนเนี่ยมาเมืองไทยอิจฉาคนไทยอย่างเรา
ค่ะ อ่า อะไรอ่ะ
ผลไม้
เออใช่จริงเพราะว่ามีเพื่อนต่างชาติเหมือนกันเวลาเขามาเมืองไทยก็ชอบลงรูปผลไม้เมืองร้อนบ้านเราเพราะบ้านเขาผลไม้ไม่ได้อร่อยแบบบ้านเรา
ใช่ ถูกเลย
ไม่ว่าจะเป็นพุทราเงาะทุเรียนแตงโมลำไยส้มโอยูฮู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยู
ยูมันกาว
เอาเหรอ
กาวยูอะ
มันเยอะไงมันเยอะ
แต่ผลไม้เหล่านี้เนี่ยแหละ
อร่อยอร่อย
นี่คือสิ่งที่ชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
เขาอิจฉาพวกเราคนไทยแต่วันนี้ครับผลไม้เหล่านี้เราจะเปลี่ยนไปจากผลไม้สด
อืม
เราจะมาแปรรูปเป็นเมนูสุดชิคจากเชฟคนหล่อ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่าเชฟตูนอยู่ร้าน
อื
Taper Restaurant ตรงทองหล่อตรงนี้นี่เองอ่าร้านนี้นั่นแหละพี่ตูนสวัสดีครับ
ม ร้านนี้นี่เอง สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ อ่า
ะมาบุกครัวนิดนึง
สวัสดีครับ
ทุกวันนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีการเรียกใหม่เป็นแบบเชฟตูนเอ๊
อ่า
ครับผม
เป็นไงมาไงอะคะ
ไม่เพราะ
เป็นไงมาไงเหรอครับ
ใช่
อืม
ก็จริงๆแล้วอยากเป็นเชฟตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรก
ฮะ
แล้ว
อยู่แล้วก่อนที่จะร้องร้องเพลงหรือเปล่า
ใช่ครับผมแต่ว่าบังเอิญได้โอกาสจับพลัดจับผลูไปอยู่ตรงนั้น
อ๋
ครับ
แค่นั้นเองแต่พอเราหมดหน้าที่ตรงนั้นเราก็เลยเออไปทำตามความฝันที่แท้จริง
อ ไม่ได้
ก็เลยมาเปิดร้าน ร้านนี้เปิดนานเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ เปิดตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภา
และอย่างชื่อร้านชื่อว่าอะไรนะ
เทเปอร์
เทเปอร์ มาจากอะไรคะ
Taper Taper มาจากอะไร
taper มันมาจากคำศัพท์ที่ว่าเป็นทรงกางเกงยีนทรงกระบอกแคบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
แล้วพี่ทำร้านอาหารเกี่ยวอะไร
<laughs> นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่เพราะด้วยรูปทรงร้านเราชั้นล่างเนี่ยมันมันเป็นครัวเปิด แล้วก็ในพื้นที่ที่ลูกค้านั่งเนี่ยมันจะเป็น
ค่ะ อืม
taper จะเหมือนทรงกระบอก
อ๋
อ๋อมันจะ
กระบอกเล็ก มันจะแคบ
อ เป็น
รีแคบลงมาตรง
ลงมา
แคบลงไปอย่างนี้
นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
เออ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 อ่า
ครับผมอย่างนี้ร้านนี้ขายอะไรพี่
จะเน้นหนักเป็นอาหารเช้าและอาหารกลางวัน ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็น brunch แบบฝรั่ง
บรันช์
แล้วก็จะเป็นอาหารแนวแบบ Asian
ครับผม
ค่ะ
เราจะเรียกว่าเป็น Asian inspired brunch ก็คือ brunch ของเราทุกสิ่งอย่างจะมีความเป็น Asian เข้ามาผสมด้วย
ครับผมไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ
อืม
อ่ะ
วิธีการทำหรือว่าอะไรต่างๆคุก
ทำ ใช่รสชาติอะไรพวกนี้ครับผม
อืม
เป็น
จะเป็น
ก็จะออกเป็น Asian แต่เป็นฟิวชั่น
Asian ทั้งหมด
ครับผมประมาณนั้น
แล้วก็ create เองทุกเมนูเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ความเด่นของ Asian คืออะไรพี่มันมีรสชาติที่จัดกว่าปะหรือว่าไง
ใช่ครับ รสชาติมันจะจัดแล้วก็เราจะใช้ของ local ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเป็นของสดอย่างพวกผลไม้ผมจะใช้ผลไม้ตามฤดูกาล
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือจะมีการเปลี่ยนเมนูเปลี่ยนอะไรค่อนข้างบ่อยตาม
อ๋อ
เออ
season ตามว่าเราเจออะไรแล้วก็หยิบมาใช้
ดีลูกค้าจะได้ไม่เบื่อด้วยไง
อ๋อ
ใช่แล้วครับผม
อืม
นะครับผมอ่ะอย่างวันนี้เมนูที่พี่ตูนจะทำให้ทานคือเมนูอะไร
เรา มีอะไรบ้าง
มีมะม่วง
ค่ะ
นะฮะ
กับเงาะใช่ไหม
ครับ
อันแรกมะม่วงก็จะทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ในส่วนของเงาะก็จะทำเงาะลอยแก้ว อันนี้แบบเออง่ายๆ
ค่ะ อ่า
ครับผมซึ่งเงาะอันนี้เนี่ยจะลอยอยู่บนแก้ว
ไม่ใช่
มามาพูดถึงวัตถุดิบ
อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมครับผมแน่นอนมี
ฮะ
ค่ะ
มะม่วงสุกใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นตัวข้าวเหนียว
เฮ้ย
ข้าวเหนียวทำไมมันเป็นผงผงอะคะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เอาไปปั่น เราเอาไปปั่นก่อน
อ๋อ
แล้วก็จะมี
ไอ้เขียวๆอะไรฮะ
น้ำใบเตยครับนี่ถั่วถั่วทองแล้วก็น้ำกะทิ
ที่เราทานกัน
ครับผมมามาทำก่อนเลย
เฮ้อ่าโอเค
อันนี้คือตัวข้าวเหนียวเมื่อกี้นะครับนะ
ที่เป็นผงผงเนี่ยเหรอคะมันเป็น
ครับผมนำไปเคี่ยวกับ กะทิ
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็มีการปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ
ครับผม
อ่า
กับเกลืออะไรพวกนี้
ค่ะ
ออกมาเป็นอย่างนี้
อืม
ก็น่าจะข้นๆหวาน
ก็คือเราต้องปรุงไว้ให้ข้น แล้วเพราะว่าเราต้องมาใส่น้ำน้ำใบเตยทีหลัง
ๆค่ะ อ๋อ
แล้วก็กะทิเราก็เคี่ยวเขาอีกรอบหนึ่ง อ่านี่ก็คือข้าวเหนียวมะม่วง
ฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ขอชิมหน่อย
อีกสักนิดนึง อร่อยมาก
คือมันจะมันจะหอม มันจะหวานหวานเค็มเค็มมันก็คืออย่างที่บอกมันคือข้าวเหนียว
อืม
เหมือนเลยก็คือรสอย่างนั้นเลยแต่เป็น
มูน มันคือข้าวเหนียวมูนแต่ว่ารสสัมผัสมันจะแตกต่างไป
อืม
อืม
อันนี้คือเมนูแรกที่สามารถทำทานเองได้ที่
อ่ะ
ใช่
บ้าน
ง่ายๆ
เมื่อกี้ดูไปแล้ว
ค่ะ
ง่ายๆ
ต่อไป เมนูต่อไปง่ายกว่านี้อีก
<laughs> ง่ายกว่าอีก
เงาะลอยแก้ว
เงาะลอยแก
เงาะลอยแก้ว
้ว
ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยเรามีเงาะ เนี่ยครับเงาะก็แกะแล้วก็ผมสอดไส้สับปะรดไปแล้ว
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ทำเอง
อืม
เอาแบบขี้เกียจขี้เกียจก็คือซื้อเงาะกระป๋อง
ทำเอง
อ่าถ้าเราทำเอง
ก็ได้อย่างนั้น
ถ้าเรา
เออ
ก็ได้
ทำเอง
ก็ได้เป็นเงาะแล้วก็สอดไส้ด้วย
ค่ะ อืม
สับปะรดต่อไปเป็นบ๊วย
นี่
บ๊วย
บ๊วย
บ๊วยเค็มหรือบ๊วยดอง
ค่ะ
นั่นเองอ่าแล้วก็มีน้ำตาลเราก็เริ่มจากการทำน้ำเชื่อมก่อนก็แค่ใส่น้ำตาลกับน้ำเปล่าน้ำเชื่อมเนี่ยก็สัดส่วนก็คือน้ำตาลหนึ่งน้ำหนึ่งต้มให้ละลายเสร็จแล้วเราก็ใส่
ครับ เอาวะ
บ๊วย
บ๊วยน้ำด้วยน้ำตรงเนี้ยน้ำตรงเนี้ยเขาจะเค็มๆ
น้ำบ๊วยหน่อยนึง
ไม่ต้องแบบว่าไฟแรงจนเดือดเพราะว่าไอตัวน้ำเชื่อมเนี่ยที่ถ้าเรายิ่งตั้งให้เดือดเนี่ยเขาจะยิ่งงวดลงแล้วมันเหนียวอ่าแค่นี้แหละเสร็จแล้วแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นเราก็ใส่เงาะลงไป
กัน
เสร็จแล้ว
เอ๊ะง่ายแค่นี้เลย
ชิม
อ่า
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเมนูที่วันนี้เราทานทั้งสองอันเนี่ย
ดีเลยอ่ะ
ไม่ได้แปลว่าเดินเข้ามาสั่งจะมีนะ
อืม
อันนี้คือคิดให้ทำให้พิเศษสำหรับคลายร้อนแล้วก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน
ทำให้
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
แต่ที่ร้านก็จะมีเมนูอื่นๆด้วย
ครับผม
ซึ่งอร่อยเหมือนกันครับ
สุดยอดจริงๆอันนี้นะคะเหมาะกับหน้าร้อนมาก
ในระหว่างที่ผมสองคนกำลังทาน อันนี้หน้าที่ของพี่ละ
เออ
ๆฝากร้านหน่อยดีกว่า
ฝากร้านของพี่ครับ
ฝากร้าน
ถ้าใครอยากมา
ร้านกางเกงยีนของพี่เนี่ย
ไม่ใช่
<laughs> มาได้ที่ไหน
ก็ร้านอาหารเทเปอร์นะครับอยู่ที่ซอยทองหล่อสิบสามเข้าซอยทองหล่อสิบสามมาเจอสี่แยกแรกให้เลี้ยวซ้ายแล้วร้านจะอยู่ขวามือนะครับก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสี่โมงนะครับเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ครับเราปิดหนึ่งวันแล้วก็รายละเอียดเบอร์โทรเบอร์โทร Facebook อะไรข้างล่าง
ครับผม
นะครับ
อืม
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะพี่ที่อุตส่าห์ให้พวกเราสองคนมาบุกร้าน
อร่อย
ชอบตรงนี้
ขอบคุณพี่ตูนนะครับ
ขอบคุณ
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 มากค่
มากครับผมขอบคุณมาก
ครับพี่ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Social Geek.
พี่ว่าแม้ว่าพักนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้พูดถึงแบบแฟนเพจอะไรแบบนี้กันเลย
อืมเพราะว่าแฟนเพจเดี๋ยวนี้มันเยอะมากไงน็อต
ใช่
บางทีพี่อยากดูเพจใหม่ๆมันยังแบบไม่รู้จะเอาอันไหนดีมันไม่มีอะไรเด่นเพราะว่ามันเยอะไปหมด
ถูกต้องแต่ตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งเพจที่ถือว่าโดดเด่นแซงเพจอื่นๆมาเลยเพจนี้มีชื่อว่าพ่อบ้านใจกล้า
อืม อืม
ประกาศประกาศภรรยาทั้งหลายโปรดทราบขณะนี้เหล่าบรรดาสามีของท่านได้มีแหล่งรวมพลแห่งใหม่ที่นี่เป็นเหมือนสถานที่ปลดปล่อยความอึดอัดใจกับทุกการกระทำที่สามีอย่างเราได้รับเราเรียกที่นี่ว่าเพจพ่อบ้านใจกล้า เพจนี้เนี่ยมันง่ายมากๆเลยเป็นการรวบรวมของหนุ่มๆที่มีแฟนแล้ว
อืม
หรือว่ามีภรรยาแล้ว
ค่ะ
แล้วกลัวเมียครับพี่ครับ
อ๋อแบบเนี้ยเหรอ
โอ้โหไปต่อไม่ถูกเลย คือเขากลัวปั๊บแต่เขาก็ไม่ได้แบบไปต่อสู้อะไรเขาก็เลยเอาประสบการณ์การกลัวเมียต่างๆ
อ่า
เหล่านั้นเนี่ยมาแชร์ในมุมแบบน่ารักน่ารักก็ทำให้หนุ่มๆหลาย
อ่า
ๆ คนเนี่ยเขาว่าเอ้ย เพื่อนกันหัวอกเดียวกัน
เป็นเหมือนกันเลยเหตุการณ์นี้เคยเจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ก็เลยชอบไปกดไลค์กันแค่สองเดือนผ่านไปมีคนกดไลค์เกือบสามแสน
อ่า ค่ะ แล้วคลิปน็อตอะที่เอาไปลงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งลงเมื่อวาน
อ๋อเหรอ เดี๋ยวช่วยไลฟ์
<laughs>
รู้จักครับ ก็เห็นมีรีวิวเกี่ยวกับเรื่องแฟนๆเยอะครับ เห็นเขามาแชร์อะไรแบบนี้เยอะครับ ก็เลยสนใจเป็นพิเศษ
รู้ครับรู้ ตอนแรกมีเพื่อนส่งมาให้ดูครับ แล้วมันสนุกดีน่าติดตาม
ก็รู้จักครับเคยผ่านตาบ้าง
ผมว่าเพจเนี่ยมันเหมือนแบบ เป็นอีกมุมมองหนึ่งอ่ะของผู้ชายอ่ะที่แบบ เล็กๆอ่ะน่ารักน่ารัก
อ่านแล้วก็รู้สึกดีครับที่ว่า มีคนเป็นเหมือนเราอยู่เหมือนกันเนอะเออ ก็เข้าใจหัวอกเดียวกันนะ
รู้จักครับพี่เพจพ่อบ้านใจกล้าก็แบบอารมณ์เอาเรื่องจริงมาล้อกันอะซึ่งมันก็แบบเอ้ยเข้าใจหัวอกผู้ชายด้วยกัน มันก็เป็นความจริงอะนะของของของผู้ชายที่แบบเอ้ยก็ก็กลัวแฟนก็ปะวะอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนอาจจะสงสัยว่าในเพจนี้เนี่ยเขาคุยอะไรกัน
อืม ค่ะ
เรามีตัวอย่างคลิปมาให้ดูแบบสั้นๆครับพี่ภาพเหตุการณ์เนี้ยมันก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเขากำลังท้าต่อย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
คนใน Facebook เลยกำลังเก๋าๆเลย
อ๋อ
เสร็จแล้วประตูก็ถูกเปิดโดยภรรยาของเขา
ค่ะหักมุมเงี้ยเหรอ
เปิดเข้ามาแบบนิ่งๆ หักมุมโดยการที่เดินเข้ามาตบหัวสามีที่กำลังท้าต่อยคนใน Facebook
ตบตบแรงด้วยนะเนี่ย
ปั๊บแล้วบอกให้ไปกรอกน้ำโอ้โห
เอ อ ก็จ่อยเลยจากเก่าๆตะกี้ก็
จากเสือโคร่ง
เออกลายเป็น
ลูกแมว ถ้าเป็นคุณติวดิษยาคุณจะคอมเมนต์คลิปนี้ว่าไงครับ
ว่าในขวดมีน้ำอยู่ข้างในหรือเปล่า <laughs> มันจะหนักขึ้นไงเพราะมันดังมากหรือขวดเปล่า
<laughs> อ๋อ ดังโพะเออไปอันนั้นคือคลิปแรก
เออดังโพะนะถึงกับหัวทิ่ม
มาดูอีกคลิปหนึ่ง
ค่ะ หุยเซ็กซี่ปะเนี่ย
เซ็กซี่
โอ้
คลิปนี้เนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เขาถูกภรรยาของเขา
อืม
ให้ไปขัดห้องน้ำถูกใช้อ่ะนึกออกป่ะภรรยาบอกไปล้างห้องน้ำสิ
อื ม อ่า
นี่อยากหือแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ก็ได้แต่ไปบ่นพึมพำพึมพำอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ขัดห้องน้ำไปด้วย
นี่ดูเหมือนแบบ บ่นนะแต่ว่าทำตลอดเลย
ถูกต้อง
บ่นเอ้ยทำไมก็อย่างนี้แต่สะอาดเลย
คือน่าสงสารตรงที่ว่าใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วก็แบบขัดบ่นพึมพำพึมพำน้ำก็เลอะโธ่
ใช่ เออ ถ้าอันนี้พี่อยากจะไปเมนเรื่องกางเกงในเขาซะหน่อย
ว่าไง
ว่า
กางเกงในยืดเลยนะครับ
ว่า ใช่ช่วยเปลี่ยนเกงในด้วยนะคะคุณภรรยาไม่ดูแลเลยนะคะ
<laughs> เนี่ยเห็นไหม
เออ
ในคลิปเนี้ยเขาก็คุยกันอย่างนี้แหละก็เลยทำให้คลิปนี้หรือว่าเพจนี้เนี่ยโอ้โหโด่งดังมากตอนนี้
อ่า เออแต่เท่าที่เราเห็นนะคอมเมนต์ที่มาเมนตามคลิปก็จะเป็นพวกผู้ชายเองเนี่ยแหละ
ถูก
ที่มาให้กำลังใจว่าเอ้ยเราเนี่ยเคยโดนมาก่อนเข้าใจหัวอกบางคนเนี่ยก็สอนว่าเนี่ยคุณต้องขัดประมาณ สี่สิบห้า องศานะใส่ถุงมือหนาเท่านี้นะอะไรแบบกวนๆอ่ะอารมณ์ก้วนๆอ่ะ
เหรอ โอ้ย โอ แก๊งลูกแมวทั้งนั้นพวกเนี้ย
อ่าเป็นไปว่าคนอื่นเราอะเราอะไหนเล่าประสบการณ์มาดีกลัวแฟนมีอะไรบ้าง
ทำไม ไม่เคย
ไม่มีทางต้องมี
ฮัลโหลเดี๋ยวฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปรับเลย
<laughs> ไม่กลัวไม่กลัวเลยเนาะ
ฮะ ไม่ไม่กลัวเออโอเคถ่ายรายการค่ะสวัสดีจ้ะ
เออ อ่านี่คือประสบการณ์ล่าสุดเลยเนาะไม่กลัว
ไม่กลัว ใครกลัว
เอางี้ดีกว่าถ้าไม่กลัวแล้วมีอะไรที่บอกว่าเออเป็นประสบการณ์ที่แบบอ้าวเราเกรงใจก็ได้อะ
เรื่องธรรมดาธรรมดาแบบจะกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีร้านเขาก็มีร้าน
อ่า อ่า
เราก็บอกว่าผมต้องไปร้านนี้ให้ได้ผมต้องกินร้านนี้
อืม ฟังนะต้องฟังแล้วนะอย่างเงี้ยเหรอ
สุดท้าย เราก็ไปกินร้านเขา
<laughs>
น่ากลัวตรงไหน
เกรงใจ
โอ้โห ก็ก็แค่สงสาร
เออ ก็ลูกแมวอะแหละ
ไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
โอ้ยไม่กลัวพี่ไม่กลัวเลย
อย่าอย่าเรียกว่ากลัวดีกว่าพี่เรียกว่าแบบว่าเออเคารพเคารพดีกว่า
ไม่ได้กลัวเราก็ให้เกียรติเกรงใจนิดนึง
อย่าเรียกว่ากลัวดีกว่าครับก็เรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมเมียไม่ใช่แม่ถ้าแต่เนี่ยเขาเลิก
อย่างผมแล้วอะไม่เคยครับแล้วก็ไม่กลัวด้วยครับความกล้าเต็มร้อยครับ
ผมเป็นคนที่ไม่กลัวแฟนครับเวลาแฟนเนี่ยหือใช่ไหมหือกับเรายกมือขึ้นมาเลยซ้ายก่อนขวาตามสวัสดีครับอย่างนี้ฮะ
มันไม่กลัวอยู่แล้วอะพี่เข้าใจป่ะคือแบบ มันคือเราไม่อยากมีปัญหาเราไม่ชอบเราขี้รำคาญอะนะฮะเราก็อยากให้ทุกอย่างจบไปเราโดยการที่แบบว่าเออก็ทำตามที่เมียสั่ง อ้าวครับผมอันนี้เอาความจริงเหรอเอาจริงแล้วเหรอ <laughs> เอาจริงๆก็ กลัวครับกลัวครับเพราะว่ามัน on air ครับผม สถานการณ์ที่แบบไม่ได้กลัวหรอกแค่เกรงใจสมมุติว่าเขามีปิดกองฉลองรายได้อะไรต่างๆของภาพยนตร์ ผมก็จะบอกกับเพื่อนๆที่แสดงหนังด้วยกันว่าสามทุ่มนะ แล้วเพื่อนก็บอกเอ้ย ออนนี่ว่าเสียแรงที่เป็นนักร้องมาสิบปีไปเล่นหมากเก็บที่บ้านไปผมก็เลยบอกโอเค งั้นจะพิสูจน์ให้ดูสี่ทุ่ม เห็นปะล่ะ
ในสายตาเพื่อนๆเนี่ยเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะว่าพี่โจ๊กเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่เกรงใจเมียมาก มีวันหนึ่งผมได้ประสบเหตุด้วยตัวเองเลยวันนั้นเนี่ยไปออกบูธด้วยกันกับครอบครัวของพี่โจ๊กเนี่ยนะฮะมีทั้งภรรยาและลูกสาวที่น่ารักทั้งสองคนนะฮะแต่ว่าพี่โจ๊กเนี่ยเขาไปซื้อของมานะครับเป็นของกินซึ่งเขาตั้งใจดีมากที่จะซื้อของมาฝากพวกเราที่อยู่ในบูธกันเขาซื้อมาฝากแล้วเขาก็ตั้งไว้ข้างหลังจนงานจบเหลือบไปเห็นของที่พี่โจ๊กซื้อมาเนี่ยปรากฏว่ามันหกนะครับเป็นน้ำจิ้มเป็น ลูกชิ้นอะไรเงี้ยหกเต็มเลอะของด้านหลังไปหมดเลยนะฮะภรรยาก็มาเห็นทำอารมณ์เสียมากทำไมทำอย่างนี้นี่คนนี้ใครแบบหงุดหงิดมากแบบ ถ้าถามก๊อฟนี่ใครซื้อมา บอกอ๋อพี่โจ๊กผมก็พี่โจ๊กเนี่ยฝนเรียกนะฮะ ฝนก็เข้ามานะครับฝนก็บอกว่านี่ใครซื้อมาพี่โจ๊กก็บอกว่า ผมเองครับ อย่างนี้นะฮะแล้วทำไมไม่บอกเพื่อนฮะซื้อมาฝากเพื่อนใช่ไหม ใช่ทำไมไม่บอกเพื่อนล่ะก็ลืมเห็นขายของกันยุ่งๆอยู่เช็ดเลยนะเช็ดเดี๋ยวนี้อย่าให้มันเหลือนะพี่โจ๊กก็ก้มหน้าก้มตาแล้วก็เช็ดเช็ดแบบนี้นะครับก็ เป็นพ่อบ้านที่น่ารักนะฮะเกรงใจศรีภรรยามากๆแล้วก็ไม่หือไม่อือไม่ดื้อไม่ด้านเลยนะครับเป็นพ่อบ้านที่ดีมากๆครับผม confirm ครับ
เคยโดนเพื่อนแซวไหมว่าเป็นคนกลัวเมียเคยเคยแต่เรียกว่าเป็นคนรักเมียมากดีกว่าครับ อย่าอย่าเรียกว่ากลัวเมียเลยครับคำพูดเพื่อนเหรอครับพอเราไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับเพื่อนเรื่องกินเหล้ากินเหล้าตั้งแต่มีลูกมีเมียนะเขาก็เขาก็จะบอกแหมห่างเลยนะอะไรเงี้ยผบทบไม่ค่อยให้ออกเราค่อนข้างจะเป็นคนคน แคร์ความรู้สึกเขาอะครับ
คือตอนก่อนที่จะท้องนะคะเขาก็เมาอยู่ทุกวันค่ะตั้งแต่สี่ทุ่มถึงหกโมงตอนท้องก็มีนวดเท้านะคะแล้วก็ชอบซื้อของอะไรที่แบบเราชอบมาให้กินค่ะเอาใจพิเศษมากเขาเป็นพ่อบ้านต้องดูแลลูกอุ้มลูกทุกวัน
ไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับตั้งใจจะนวดเท้าให้เพราะว่าเราเราคิดว่าเขาอุ้มลูกให้เราอ่ะเขาคงจะลำบากกว่าเราเยอะเราเห็นตอนเขาผมร่วงเพราะว่าโดนเด็กเอาแคลเซียมดูดแคลเซียมไปเราเห็นเขาปวดกระดูกเราเห็นเขาอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกสงสารคือถ้าเจ็บแทนได้เจ็บแทนไปแล้วแต่ว่า มันเจ็บแทนไม่ได้มันก็ต้องนวด
อ่ะแล้วถ้าเป็นมุมของพี่บ้าง
ค่ะ
พี่คิดยังไงที่ผู้ชายเนี่ยเขามาเม้าท์มอยกันในเพจแบบนี้
อืม เราว่านะพอมันไม่ใช่เรื่องราวของเราอ่ะกลับกลายเป็นว่าเอ้ยมันดูน่ารักดีอ่ะคือมันกลายเป็นแบบล้อกันกวนๆด้วยไงมาให้กำลัง่ใจกันคือไม่ได้แนวแบบ
อืม ใช
hardcore มาบ่นมาด่าไงมันเป็นเชิงที่ว่าแบบน่ารักน่ารักมากกว่า
ถูก ใช่มันไม่ได้เป็นการต่อสู้กันหรือว่าเป็นการทะเลาะกันแต่เป็นการแช่ร์ประสบการณ์
ใช อืม
แบบสิ่งที่ทุกคนเคยเจอมาก่อนน่ะเอามาแชร์กันที่เพจอันนี้นั่นเองนะ
ค่ะ เออ ก็ทำให้เราได้รู้นะเพราะพี่ก็เป็นผู้หญิงไงว่าผู้ชายเขาก็มีมุมที่แบบเออมีเรื่องมีราวกันมาแล้วก็แอบมาเมาท์มอยเมีย <laughs> มอม้าสามมอเมาท์มอยเมีย <laughs> ใช่ไม่ใช่มอยเมีย
เมาส์มอยเมีย นึกว่าท่องเที่ยวไทยไม่ใช่เมาส์มอยเมีย เออแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากจบรายการนี้ปั๊บเจอกันได้ที่เพจพ่อบ้านใจกล้าผมเองเป็นแกนนำ
เออ ค่ะ เตรียมเตรียมกดไลค์เลย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening. Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Music Madden. น็อตคะ
ครับผม
ว่าไหมว่านับวันทุกวันนี้คนที่ชอบฟังเพลงดูดนตรีในยุคของเราเนี่ยมีแนวเพลงให้เลือกเยอะแยะหลากหลายมากมายเต็มไปหมดเลย
น่า ถูกต้องที่สุด
มันก็เลยทำให้เกิดคำหนึ่งที่เรียกว่าเทศกาลดนตรีหรือว่า
นะ
Music Festival เข้ามารองรับคนที่ฟังเพลงและดูดนตรีของเราเนี่ยแหละ
ถูกต้องถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์สำหรับคนรุ่นใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึง
อืม
Music Festival เดี๋ยวนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นมากมายหลายประเทศ ประเทศดังๆเนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ
Music Festival เป็นของตัวเอง อย่างประเทศไทยของเรา
อืม อืม
ก็ต้องนึกถึงมันใหญ่มาก
มันใหญ่มากอ่าเขาใหญ่เขาใหญ่
โอ้โห อันนี้คนไปเยอะแน่นจริงๆ แต่ถ้าเป็นในต่างประเทศนะครับ
อืม
เราก็ต้องนึกถึงประเทศดังๆ อย่างเช่นที่อังกฤษก็มีแกสตันเบอรี
อ่า ค่ะ
ที่อเมริกาก็มีโคเชล่า
อันนี้เก๋มากงานเนี้ยเออ
เก๋มาก รวมไปถึงที่ญี่ปุ่นอันนี้กำลังดังเลยก็คือ
ค่ะ Summer Sonic จะบอกให้นะว่าในเอเชียของเราก็มีเหมือนกันในช่วง
Summer Sonic
Music Madden ในวันนี้ค่ะน็อต
ครับพี่
ก็เลยจะพามารู้จักกับเทศกาลดนตรีในเอเชียที่ยิ่งใหญ่มากไม่แพ้กัน
เหรอ
เออเทศกาลนี้มีชื่อว่า Music Matters Live นี่ Music Matter Live เทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกงานหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม และที่เจ๋งสุดๆก็คือ Music Matter Live สองพันสิบห้า ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในสามตลาดเพลงใหญ่ของโลกเลยทีเดียว ที่บอกว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่มากๆนะน็อตเพราะว่านอกจากจะรวมไปด้วยคนที่ชอบฟังเพลงอย่างเราและวัยรุ่นทั้งหลายแล้วยังเต็มไปด้วยคนที่อยู่ในแวดวงของดนตรีไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทำเพลงบางทีเขาก็มาจีบพวกศิลปินหน้าใหม่ๆอะไรแบบนี้
ครับ ใช่ อ่าฮะ ผมว่าและที่สำคัญที่สุดพวกสื่อมวลชนเนี่ยก็ต้องไปเยอะนึกออกว่าไปทำข่าวกัน
ใช่แบบ ถูก
เออมันต้องมีอยู่แล้ว
น่าสนใจ
คือง่ายๆเลยงานงานนี้เนี่ยเหมือนเป็นงาน
ค่ะ
showcase นี่แหละพี่โดยเฉพาะศิลปินหน้าใหม่ๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสแจ้งเกิดในเวทีระดับโลกแบบนี้แบบสบายๆเลย
อืม เราไปมั่งดีกว่า
เอ้ยพี่ดัปเปอร์นะเว้ย
เขาไม่เลือกสิจะบอกว่าคนที่เขาเลือกปีที่แล้วเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกนะก็คือสิงโตนำโชค
เออ จริงเหรอนี่คือคนแรกที่ได้ไปโอ้โห
ใช่ พี่นปเปอร์อย่างเราก็รอก่อน
อีกห้าปี
เฮ้ยไม่ได้แย่ขนาดนั้น
สวัสดีครับ ผมสิงโตนำโชคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานเอ่อ Music Matter Live นะครับ เหมือน festival ที่ใหญ่มาก ๆ นะครับ ในเอเชียนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ก็มาเล่นพวกเพลงเพลงสากลนะครับ
For Singto Namcho. Make some noise.
ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆสำหรับพี่สิงโตนำโชคนะครับผม โชว์ full band ร้องเพลงไทย ถือว่าการ go inter ครั้งนี้เนี่ย โอ้โห คุ้มจริงๆครับ
โห สุดยอด ถือว่าเป็นการเปิดทางให้ศิลปินไทยคนอื่นเนาะ
ใช่แล้ว
ได้ไปเล่นต่อ ซึ่งจะบอกว่าปีนี้เขามีการคัดเลือกศิลปินในแคมเปญ
โอ้โห อือฮึ
Pepsi Music Accelerator นี่เพื่อไปเล่นในงานนี้โดยเฉพาะ
ถูกต้อง และผู้ชนะได้แก่ ศิลปินวง
บูมบูมแค
แคชเย่
ทำไมไม่ใช่เรา เอาอีก
สวัสดีค่ะ พวกเรา บูมบูมแคท ค่ะวันนี้เราก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ ไปเล่นในงาน Pepsi Music Matter สองพันสิบห้า นะคะ ในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ ก็จะมีตั้ง เจ็ดสิบห้า วงจากทั่วโลกเลยนะคะ ก็โหตื่นเต้นมากๆ แล้วพวกเราก็จะได้เล่นที่ Southeast Stage คืนนี้ตอนเที่ยงคืนตรงนะคะสำหรับใครที่อยู่แถวสิงคโปร์ก็ไปทันกันได้ในงานนี้นะจ๊ะ
ชาวสิงคโปร์และชาวไทยทุกท่านที่อยู่สิงคโปร์นะฮะ มาเชียร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันครับ
เจอกันค่ะ
นี่ฮะ
ดีใจกับคนไทยด้วยนะครับ ที่ได้ไปโชว์งานนี้แบบเต็มๆเลยครับผม
อืมแต่จะบอกว่านอกจากศิลปินไทยแล้วเนี่ย Pepsi Music Accelerator เนี่ยเขาก็คัดเลือกอีก สาม ประเทศในเอเชียนะ ไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย เวียดนาม โห สุดยอดจริง
วันนี้คือวันสุดท้ายของงาน Music Matter Live สองพันสิบห้า ครับ ใครที่อยากจะดูโชว์ เข้าไปดูกันได้ใน YouTube รับรองว่าเขาจะมีโพสต์ไว้ให้ดูแน่นอน
ใช่ แต่ส่วนหลังจากนี้นะคะ จะมีโชว์อะไรที่น่าสนใจ หรือจะมีศิลปินคนไหนที่มาแจ้งเกิดในงานนี้ต้องติดตามให้ดี และที่น่าติดตามที่สุดก็คือรายการของเรานั่นเอง Whappening
ทุกวันเสาร์ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทางช่องวันครับผม
ใช่แล้วแต่ว่าถ้าใครอยากติดต่อพูดคุยกับเรานะคะ ก็ add มาได้เลยที่ Whappening ที วี แล้วก็ Facebook Fanpage Pepsi ไทย
เพราะเรารู้กันตั้งแต่เกิด
รู้ก่อนตั้งแต่เกิด
Whappening.